สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 16 ตุลาคม 2024 นะครับผม แป๊บเดียวก็ครึ่งเดือนก็จะเข้าปีใหม่อีกแล้ว เป็นเขาเรียกอะไร quarter สุดท้ายของปี 2024 นะครับ ฟุตบอลทีมชาติไทยเราจะมี อีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์นะครับ ที่จะต้อง เอาตรงกันตรงๆก็คือเราจะต้องคว้าแชมป์ให้ได้นะครับ เป็นรายการฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติ อาเซียน 2024 นะครับผม ก็ชื่ออย่างเป็นทางการของ AFF นะครับ ก็เขาเรียกว่า ASEAN Championship Mitsubishi Electric Cup 2024 นะครับ ก็จะ kick off กันใน เดือนธันวาคมนะครับ จนถึงมกราคมนะครับ ก็รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะ kick off กัน ในเดือน ธันวาคมนะครับ 2024 เนี่ยเนาะ ก็ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ เห็นคลิปแอดมินวิ่งไปวิ่งมาก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อในการทำคลิปนำเสนอทัวร์นาเมนต์ที่ดีๆ อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับผม ฟุตบอลรายการชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน 2024 เนี่ยก็ จะมีอยู่ 2 กลุ่มนะครับ ทั้งอาเซียนเนี่ยจะคัดเอามา 10 ทีมนะครับ 10 ทีมแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 5 นะครับ กลุ่ม A นะครับ ทีมชาติไทยเราอยู่กลุ่มนี้นะครับ มีทีมชาติไทย ทีมชาติมาเลเซีย ทีมชาติสิงคโปร์ ทีมชาติติมอร์ แล้วก็กัมพูชานะครับทั้งหมด 5 สายก็พบกันหมดจะเอาที่ 1 และที่ 2 เข้ารอบ ไปไขว้กันในรอบ4ทีมสุดท้ายแล้วก็ หาคู่ชิงชนะเลิศ และชิงอันดับที่ 3 กับกลุ่ม B กลุ่ม B ประกอบด้วยเวียดนาม อินโดนีเซีย พม่า ฟิลิปปินส์และสปป.ลาวนะครับมี 2 กลุ่มนะครับไขว้กันไปไขว้กันมา แล้วก็เข้ารอบรองชนะเลิศ เข้ารอบชิงชนะเลิศต่อไปนะครับ พูดถึงของทีมชาติไทยก่อนนะครับผมตารางการแข่งขันก็เป็นไปตามนี้เลยครับ วันพฤหัสที่ 8 ธันวาคม 2024 นะครับ นัดแรกของทีมชาติไทยเราจะไปเยือนติมอร์เลสเต้นะครับ เวลานี้เดี๋ยวจะกำหนดอีกทีนะครับ จะแจ้งอีกทีนะครับเขากำหนดมาแล้วแหละจะแจ้งอีกทีนึงครับในเว็บ ของรายการนี่ยังไม่ระบุเนาะ ก็รู้ได้ว่าวันที่ 8 ธันวาคม 2024 ตรงกับวันพฤหัสเนี่ยทีมชาติไทยต้องไปเยือนติมอร์นะครับนี่คือแมตช์แรกนัดแรกนะครับ นัดที่ 2 นะครับ ตรงกับวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม 2024 นะครับทีมชาติไทยนะครับต้อนรับการมาเยือนของมาเลเซียโอ้โห งานหยาบเลยครับจริงแล้วก็ แหม่จริงๆแล้วก็แหม่ <coughs> เอาตรงเราชนะมาเลเซียยากนะครับแต่ก็ชนะได้ครับ ก็จะ ถือว่าคู่นี้สูสีมากนะ ถ้าในระดับอาเซียนก็ ช้างชนช้าง อะไรประมาณนี้แอดมินความเห็นส่วนตัวนะครับก็ประมาณนี้นะครับ คู่นัดที่3ต่อไปของทีมชาติไทยนะครับเราจะไปเยือนสิงคโปร์นะครับผม เราจะไปเยือนสิงคโปร์ตรงกับวันอังคารที่17ธันวาคม2024นะครับ ก็ เวลานี้จริงๆน่าจะกำหนดเนาะ แอดก็จะตะกูตะกะในการอันนี้เวลานะครับอยากจะไหลๆไปเลยอะไรประมาณนี้ครับ นี่คือนัดที่3นะครับพบกับสิงคโปร์แล้วเราไปเยือนนะครับ นัดสุดท้ายนัดที่3นะครับ นัดที่4ขออภัยนัดที่4นะครับทีมชาติไทยต้อนรับการไปเยือนของกัมพูชา ก็ถือว่าเคี้ยวยากอยู่นะครับเพราะว่า กัมพูชาเนี่ยเขาใช้นักเตะโอนสัญชาติมาเห็นแล้วก็มีญี่ปุ่นนะครับมีญี่ปุ่นด้วยมั้ง ก็ทีมชาติไทยเราจะต้อนรับการมาเยือนนะครับตรงกับวันศุกร์ที่20นะครับ2024นะครับเวลาเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับก็ประมาณ 20 นาฬิกา 19 นาฬิกาเดี๋ยวเอามาอัปเดตอีกทีเมื่อมีข้อมูลอย่างเป็นทางการนะครับผม ทั้ง4แมตช์เนี่ยสามารถรับชมได้ที่ไทยรัฐทีวี HD ช่อง 32 นะครับผ่านกล่อง ดิจิตอลนะครับผม ก็ในการนี้ เอากันตรงๆคือเราต้องเป็นแชมป์นะครับ <laughs> ก็คือเราได้แชมป์คิงคัพมาในอันดับโลกอย่างไม่เป็นทางการนะครับรอฟีฟ่าประกาศในวันที่ 25 นะครับอีก 10 กว่าวันเนี่ยอีก 10 วันนะครับ เราอยู่อันดับที่ 96 นะครับ เราอยู่อันดับที่ 96 นะครับเนื่องจากจีนหรืออะไรเลยเนี่ยเราจะต้องไปสู้กับเหล่านี้ครับเพราะว่าจีนเนี่ยอยู่อันดับที่ เหนือกว่าเรา 93 ถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะครับ อะไรประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยว ประกาศอย่างเป็นทางการเรามาดูอีกทีหนึ่งว่าลำดับทีมชาติไทยในอันดับของ FIFA Ranking เนี่ยเราจะขึ้นถึง 96 จริงไหมอย่างเงี้ย แอดมินเคยทำแล้วก็ ต่างกันประมาณ1ลำดับ2ลำดับอะไรประมาณนี้ฮะก็ประมาณนี้ครับก็ สามารถติดตามรับชมได้นะครับใน FIFA Ranking เดี๋ยวแอดมินจะเอามาลงอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาว่ากันด้วยรายการนี้ก็ติดตามรับชมตามตาราง นี้เลยครับผม ก็เดี๋ยว จบคลิปนี้แหละแอดมินก็จะเอาคลิปแบบว่าสมมุติว่าในวันที่8เนี่ยฮะ วันที่8วันแรกของนัดแรกใครเจอใครเดี๋ยวแอดก็จะเอามารายงานอยู่ตลอดนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆในวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ